สวัสดีครับเพื่อนๆมีดเดินป่ามีดการเกษตรครับวันนี้มีมีดชุดใหม่นะครับเป็นมีดด้ามบ้องนะครับ ขายดีนะครับใช้งานดีนะครับการันตีสู้ไม้ไผ่ได้สบายมากนะครับผม เป็นมีดมาเชเต้ด้ามบ้องแล้วก็มีดแรมโบ้ด้ามบ้องนะครับ ตัว ใบมีดกับตัวด้ามเป็นเหล็กชิ้นเดียวกันนะครับทั้งหมดขึ้นรูปมาจากเหล็กแหนบครับเป็นงานตีร้อนชุบคมแข็งด้วยน้ำมันนะครับผม ราคาเท่าเดิมครับเล่มละหกร้อยบาทนะครับ มาเชเต้ก็หกร้อยแรมโบ้ก็หกร้อยราคาเท่ากันนะครับหกร้อยบาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ ความยาวโดยเฉลี่ยของมีดมาเชเต้นะครับ ความยาวอยู่ที่สิบเอ็ดนิ้วนะครับ ใบกว้างอยู่ที่สองนิ้วนะครับ สันอยู่ที่หกมิลนะครับ เล่มนี้ดูเหมือนจะเล็กกว่าเพื่อนนะครับดูเหมือนจะเล็กกว่าเพื่อนสำหรับคนที่ชอบเล็กๆก็ เล่มนี้นะครับ สี่เล่มแรกสี่เล่มแรกดูเหมือนจะเล็กกว่าเพื่อนนะครับ อ่ะลองวัดดูนะครับ สิบจุดแปด อ่าเล่มนี้อยู่ที่ สิบจุดแปด กว้างสองนิ้วครับ สันหกมิลครับ สำหรับคนชอบเล็กๆก็ต้องสี่เล่มแรก ส่วนเล่มที่ห้าเนี่ยตัวนี้จะยาวหน่อยนะครับ ใบยาวสิบเอ็ดนิ้วครึ่งครับ ใบกว้าง สองจุดสอง นิ้วครับสันอยู่ที่เกือบเกือบเจ็ดมิลครับ ตัวนี้จะยาวกว่าเพื่อน แต่แล้วแต่ชอบนะครับเนี่ยเดี๋ยวดูจับ อ่ะ ก็ใกล้เคียงกันนะครับผม อันนี้สิบเอ็ดนิ้วเล่มที่สี่นี่สิบเอ็ด กว้างสองนิ้วครับ ก็ราคาหกร้อยบาทนะครับผม จัดหนักจัดเต็มได้เลยนะครับ ตั้งคมมาอย่างดีชุบมาอย่างดีแล้วนะครับ ส่วนแลมโบ้นะครับแลมโบ้ใบยาวอยู่ที่สิบเอ็ดนิ้วครึ่งทุกเล่มนะครับ ใบกว้างอยู่ที่ สองจุดสอง นิ้วนะครับ สันประมาณหกมิลครับ สวยด้วยนะครับแล้วก็ ใช้งานได้ แข็งแรงนะครับ เนี่ยใช้ฟันไม้จนกว่าแขนจะหมดกำลังไปเลยนะครับ มีปัญหายากนะครับรุ่นรุ่นดำบ้องนี่มีปัญหายากนะครับบอกไว้ก่อนเลยนะครับ เอาละครับเล่มละหกร้อยเท่ากันนะครับมาเชเต้ความยาวอยู่ที่ สิบจุดแปด นะครับ เล่มเล่มเล่มนี้สิบเอ็ดนิ้วนะครับ ส่วนแลมโบ้ทั้งหมดนะครับแลมโบ้ทั้งหมดความยาวอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดห้า นิ้วนะครับความกว้างก็ประมาณ สองจุดสาม นะครับ ใครสนใจก็ทักทายมาได้นะครับ สนใจทักทายมาได้นะครับผมสวัสดีครับ